ปากตลาดกลับมาแล้วนะฮะเบรกสุดท้ายของเราไปที่เรื่องราวของราคาสินค้ากันบ้างที่ตลาด4มุมเมืองนะฮะเป็นสินค้าที่เป็นส่วนผสมในการปรุงอาหารป้า
แกงอะไรอ่ะ
แกงอะไรก็แล้วแต่อยากจะกินก็ทำไป <laughs> ไม่ต้องถามไปที่น้ำตาลนะฮะทั้งหมดจะพูดทั้งหมดนะฮะเป็นต่อกิโลกรัมใช่น้ำตาลนะฮะ
เครื่องปรุง เราจะเล่าถึงเครื่องปรุงวันนี้
น้ำตาล27 บาทหอมหัวใหญ่
อุ้ยแพงว่ะ
แพงไหม
แพง
ไม่ต้องกินของหวานนะลดความเป็นเบาหวานหอมหัวใหญ่32 บาท 50 สตางค์นะฮะหอมแดงโอ้โห92 บาท 50 สตางค์
เกษตรกรศรีสะเกษน่าจะรวยเนาะ
ปลูกเข้าไปสีหอมแดง
ใช่เพราะว่าปีกลายอ่ะหอมเน่าอ่ะ
นะกระเทียมหัวใหญ่เบอร์1 28 บาทต่อ1กิโลกรัมนะฮะมะขามเปียก40 บาทต่อ1 กิโลกรัมเอามาทำต้มยำกินกันเข้าไปกินกันให้ตายไปเลยนะฮะกุ้งแห้ง300
โอ้เดี๋ยวนี้ก็แพงเดี๋ยวนี้ก็แพง
บาทต่อ1กิโลกรัมแล้วก็กะปิ50 บาท
อู้กะปิที่ไหนอีกอะกะปิคลองโคนสมุทรสงครามกะปิเกาะช้างกะปิที่ไหนอีกอะ
ใช่ ก็ไปเลือกเอาที่ตลาด4มุมเมืองอยากกินกะปิไหนก็เลือกเอาเลยนะฮะ
<laughs> อย่าถามอย่ามาถามฉัน
<laughs> อย่าถาม พาคุณผู้ชมไปที่เที่ยวในเมืองไทยกันบ้างนะฮะวันเดียวเที่ยวทั่วอยุธยาณอนุสรณ์สถานแห่งความจงรักภักดีทุ่งหันตราเขาจะมีการจัดแสดงวันที่15 กุมภาพันธ์เรื่อยยาวไปถึง28 กุมภาพันธ์นะฮะที่อนุสรณ์28 กันยายนขออภัยครับที่อนุสรณ์สถานแห่งความจงรักภักดีทุ่งหันตราจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
หมายถึงว่าจัดทุกวันเหรอ
จัดไปเรื่อยๆเลยก็ไปขึ้นรถรางเยี่ยมชมบรรยากาศไปชมนิทรรศการตามสถานที่จำลองของ16
อ๋อ
อำเภอนะฮะมีกิจกรรม Walk Rally เลือกช็อปสินค้า OTOP นะมีถ่ายภาพสวยๆกับเมืองจำลอง16 อำเภอในวันเดียวด้วยวันเดียวเที่ยวทั่วกรุงเก่าอยุธยา
ชอบตรงไหนรู้ไหมเป็นอนุสรณ์สถานแห่งความจงรักภักดี
ชอบตรงไหนฮะ ใช่
เราก็ไปแสดงออกว่าเรารักสถาบันพระมหากษัตริย์ที่นี่กันแล้วก็รอบๆกิจกรรมเขาเยอะดูนั่นๆๆเห็นไหมเห็นไหม
ใช่ครับ ก็ไปร่วมงานกันได้เลยนะฮะโทรไปสอบถามก่อนก็ได้ที่ 035 33554 ต่อ 22 ฮะ
เค้กจำได้ไหมล่ะเมื่อหลายปีก่อนที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จ ที่เนี่ยแล้วก็มีเรือมีอีเวนท์ที่เขาจัดการแสดงทางน้ำอ่ะ
สวยงามอ
โอ้โหที่สุดอ่ะ
ลังเวอร์วังเลยก็ไปเที่ยวได้นะกรุงเก่านอกจากจะไปกินไปเที่ยวไปช็อปแล้วคุณก็ไปเที่ยวเมืองเก่านะครับไปถ่ายรูปสวยงาม
ค่ะ ไปอยุธยาแล้วใช่ไหมไปอินเดียดีกว่า
ไปที่ยาแล้ว ไปอินเดียเลยข้าม
อย่าพึ่งอย่าพึ่งดูก่อน
ว่าจะมีความสวยงามขนาดไหนไปดูกันฮะ
ดูก่อน
ไหนป้า
นี่ไง
มาแล้ว
เขาไปเที่ยวมาเขาเลยเอามาให้ฝาก
ไป เขานี่คือใครบ้าง
คุณปรัชญา
ปรัชญาอรเอก
ใช
พิธีกร่จากข่าวโคตรวรุณนะฮะเขาไปเที่ยวที่อินเดีย แล้วเขาก็นี่ถ่ายรูปตัวเองเปล่าไม่แน่ใจเซลฟี่เซลฟี่
ใช่ใช่ ฟิลเขาไอ้นี่ไงฟิลเขาใช้ GoPro ใช่ไหมฟิลเอา GoPro ไปใช่ไหม
ใช่ครับ
ป้าอธิบายเพิ่มเติม
ใช่ครับ
ไม่รู้เรื่องเลย
นิดนึง นางโง่กระโปรงคืออะไร
เป็นกล้องตัวเล็กๆเป็นกล้องตัวเล็ก
อ๋อ
กล้องเท่าไม้ขีดอ่ะ
ๆใช่ตัว
จริงอ่ะแพง
เล็ก
เล็กๆแล้วก็ถืออย่าง
ไหมอยากซื้อบ้าง
ๆไม่แพงไม่แพงเค้กอ่ะต้องซื้อ
นั้น
เดี๋ยวจะซื้อละ
GoPro นะมันจะสะดวกมากแล้วคุณภาพมันดีฟิลไปไหนมาคะ
ใช่ฟูไปอินเดียเหนือครับเป็นอยู่ในแคว้นแคชเมียร์ใช่อยู่ติดกับปากีสถานแต่ตรงนี้ที่
แคชเมียร์เหรอ
ป้า
ว่าลาดักลาดักลาดัก
ไปลาดัก
เก็บอาการนิดนึง
ใช่อุณหภูมิที่เห็นอยู่ตอนนี้ประมาณ-4 องศานะครับแดดขนาดนี้วันที่หนาวที่สุดลบไป34
หรอ
อันนี้คือถ่ายมาแบบว่าไม่มีการผ่านการตกแต่งใดทั้งสิ้น
ครับ ไม่มีการตกแต่งใดๆทั้งสิ้นนี่คือภาพจริงฟุตจริง
มัน
อันนี้ฟิลไปทำประเด็นอะไรคะ
นะคะ นี่จริงๆแล้วไปเที่ยวเองครับแต่ในสุดฟุกก็เลยไปทำเรื่องของแบบประเพณีใช่ไหมแล้วไปแล้วก็พลาดไม่ได้
ไปเที่ยวเอง
เฮ้ยเขาไปลาดักอ่ะ
คือเราไปทำเรื่องธงมนต์มาให้นี่เลยพี่จอย
ธงมนคืออะไรคะ
ป้า
ธงมนต์ก็คือที่เวลาเราจะเห็นตามแบบว่าทิเบตที่เขาจะห้อยอยู่ตามวัดอะยาวๆระหว่างภูเขาสองสามลูก
อ๋อ ฮะ
อ๋อ
จากภูเขาหนึ่งไปอีกภูเขาหนึ่งเหรอฟิล
ใช่ ภูเขาหนึ่งเลยระหว่างเจดีย์หนึ่งก็คือเขาเชื่อว่าเนี่ยตรงเนี้ยจะมีมนต์อยู่แล้วทุกครั้งที่ลมพัดเนี่ยก็เหมือนกับเป็นการร่ายมนต์ไปในตัว
โอ้โอ้ อุ้ยดีจังเลย
ใช่
อ๋อ
อ่ะ
ไหมแล้วก็จะสวยมาก
ป้านี่เขาไปเที่ยวเขายังทำอะไรกลับมาป้าเนี่ยไปเที่ยวควรจะทำอะไรกลับมาฝากคุณผู้ชมบ้าง
แต่ว่าสิ่งที่ผมจะมาฝากคุณป้าเนี่ยไม่ฝากพี่เค้กหรอกนะปวดหัว
อะ
ฝากคุณป้า
เห็นไหมล่ะ
ฝากป้าจอยเป็น
ตายคำนี้
อุ้ยน่า
ธงมนต์
แรง
รักมากฟิล
อันเล็กเอาไว้ติดท้ายรถติดตรงไหนก็ได้พี่จอยนี่ครับ
อุ้ยขอบคุณน้องฟิลขอบคุณมาก
อุ้ย
ธงมนฉันมีธงมน
ส่วนธงมนต์อันใหญ่ให้พี่เค้กเผื่อพี่เค้กจะ
ทำไมมันใหญ่อ่ะ
<laughs> ไม่เอาไม่ให้หรอกอันนี้
โอเค
อุ้ยดีจังเลยขอบคุณม
มันจะเก็บไว้หาที่ห้อง
อุ้ยแต่สวยงามนะฮะ
าก
ครับผม
อันนี้
เราอยากไปแคชเมียร์เราอยากไปทุ่งไปตรงดอกไม้อ่ะฟิล
ถูกด้วยช่วงนี้ถูกพี่ช่วงนี้ถูก
ใช่ป่ะ ไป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 
นี่7 วัน7วัน 40,000 ตั๋วเครื่องบินรวมทุกอย่างแล้วนะ
เฮ้ยไปไป ไปไป
โอเค เดี๋ยวติดตามช่วงต่อไปกับข่าวโคตรรับอรุณนะวันนี้มีข่าวการเมืองเยอะ
โอ้ยหนักมากครับเมื่อวานนี้ถ้าเกิดว่ารวมยอดผู้เสียชีวิต4รายบาดเจ็บ64ราย
แล้วก็ประเด็นอื่นๆนะฮะเศรษฐกิจด้วยต่างประเทศด้วยบันเทิงอีกต่างหาก
ใช่ค่ะเราลาไปก่อนพรุ่งนี้มาใหม่ 5:00นะสวัสดีค่
ใช่ครับ ไปแล้วครับสวัสดี
สวัสดีครับ
ะ
ครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณมากค่ะ